อันนี้นะครับก็คือสวิตช์สำหรับ เปิดปิดประตูนะครับ ถ้าเราจะจ้ำสายเนี่ย ให้ใช้จ้ำสายสีส้มกับสายสีเทา นะครับ คือซ็อกเก็ตที่2กับซ็อกเก็ตที่4นะครับ พอครบวงจรปุ๊บประตูจะทำงานเอง เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ใต้ตัวกรล็อกนะครับ จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งจริงๆแล้วคือตัวนี้ที่เป็นตัวสั่ง ให้ประตูเปิดปิดนะครับ พอเรา contact ตัวนี้ทำงานปุ๊บมันก็จะ เปิดปิดได้เอง ตามหลักการก็คือต่อสาย จากตัวนี้นะครับพ่วงสายจากจุดจัมป์เนี่ย จะง่ายกว่านะครับ หรือไม่ก็จากนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว ถ้าเป็นฝั่งนี้จะเป็นเขียวกับดำ นะครับจัมสายจากตรงนี้ก็ได้ นะครับ ไปที่ ตัวสวิตช์ ทีนี้ตัวสวิตช์เนี่ย นี่ เป็นบล็อก น่าจะเป็นเบอร์10นะไขออกนะครับ ก็มาต่อพ่วงตรงนี้มาเข้า กับสวิตช์ตรงนี้หรือไม่ก็ตรง jumper ตรงนู้นนะ พอได้ ตัวก็จะเปิดปิดเองได้ทั้งสองด้านจะเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดำเขียว ถ้าเป็นตรงด้านนี้ก็จะเป็นส้มเทาครับ อันนี้คือสวิตช์เปิดปิดประตูนะครับ ถ้าเราจะแปลงเป็นสวิตช์เปิดปิด ไม่ต้องดึงคันโยกจากภายนอก